สวัสดีกันด้วยนะครับตอนนี้เราอยู่ในเกมที่มีชื่อว่า
อืม มีรถ
Pha Klai นะครับ นี่ผมเป็นพนักงานวินมอไซค์วินมอไซค์เนี่ยโอ้โห map โคตรคนโคตรเยอะไอ้เหี้ยโลพีแล้วใครแม่งเข้ามาคนหนึ่งว่ากัฟโนหนึ่งเลยอะ
แต่ก่อนนี่คือแบบคนคือไปไหนก็มีแต่คนที่
เต็มแบบตืบๆเลย อุ้ยอะไรครับเนี่ยอู่ซ่อมรถ
เออไม่เปิดเพลงกัน
เอ้า เฮ้ย แต่งรถไอ้เหี้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
แต่งรถ simulator ชมพู เออ
Nope.
เอาเกตพาร์ทเย็ดแม่คุย
สงกรานต์มอ ก็ยี่ผาไกลไม่ใช่ไอ้เหี้ย
ก็เนี่ยมันบอกผาไกลซิตี้อะทางขวา เนี่ย
เฮ้ยมานี่ก่อนไปซื้อข้าวก่อนแวะกินข้าวก่อน
เนี่ยกูตามมึงอยู่ ข้าวอะไรเอ้ยมีโรงเรียนไทยโรงเรียนไทย ไหนครูอยู่ไหนเหี้ยกูจะเอาเคียวปาดคอไอ้สัตว์ เฮ้ย ชนเอาทะลุ เอาเฮียแล้ว
อ่ะ
ติด
อุ้ย
เฮ้ยสวัสดีครับพี่ต้น
อะไรอ่ะ มันคืออะไร
ฟู้ดเมอร์ อะไรเนี่ย ร้านอาหารตามสั่งนายตัน
มันคืออะไรวะ
เอาไม่ใช่ต้นเหรอนายตัน มีข้าวผัดมีแกงจืดผัดไทยผัดผักส้มตำต้มยำกุ้ง
มีตังค์แค่60 บาทว่ะอา
มี200
อ่ะ ตังค์ไม่มีเกมมิ่ง
เราจะหาเกมหาเงินยังไงอ่ะ เฮ้ยมังกร
ต้องเกี่ยวข้าวไง แบบเกี่ยวข้าว
อะไรอ่ะ เฮ้ยมังกรบุรีรัมย์เนี่ยตัวตึงมังกรทอง
<laughs> เออ
เนี่ยดูดิเนี่ย เก็บไม่ได้วะโอ้ยทะลุประตูไอ้เหี้ยเกมไม่มีประตู
รหัสลูกหาย อ่า อืม
เฮ้ยนี่ไงนะ
เดี๋ยวรถตกน้ำ
นาเข้า
เฮ้ยรถไหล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 
หลุดแรกนี่หลุดแรกเนี่ย
รถไหลรถไหล
น้องเบ้าหลุดแรกเนี่ย เฮ้ยที่สูบน้ำโอ้โหโคตรยาวเนี่ย เฮ้ยเราพิกเซโตว่าไงครับฮัลโหล ที่เกี่ยวข้าวพังกันเหรอฉันสามารถซ่อมให้ได้นะโน้ต physical ability จะลดลง อะไรวะเนี่ย
150 repair แล้วกูจะหาตังค์มาจากไหนเนี่ย50 บาท repair
เกี่ยวข้าวไง เกี่ยว
กดกดจ่ายตังค์ก็กดไม่ได้ใช่ไหม
อ้าว อ๋อที่เกี่ยวกูแม่งพลัง อ้าว
อ่า
ต้องทำไงอ่ะ150 to repair อ๋อนี่ไงเราสามารถ repair ได้บวก
แต่กูกดอะไรไม่ได้เลยอ่ะกูมีตังค์กูมีตังค์60กูจะเอา50
100%
บาทไอ้เหี้ย
นั่นดิ 100% กดไปแบบ 100%
กดไม่ได้เลยระบบเกิดอะไรขึ้น
ได้ดิ อย่าบอกนะพังไปแล้ว
มันเกิด มันเกิดอะไรขึ้นทำไมระบบกดอะไรไม่ได้เลย
อย่าบอกนะว่าเขาอัปเดตจนมันพังไปแล้วไม่จริงนะ
เออเขาเลยเลิกพัฒนาแล้วคนก็เลยหายเล่นกูเข้าใจแล้วทำไมคนเขาไม่เล่นกัน
ทำอะไรไม่ได้เลย
เย้ปั๊มปตท
เฮ้ยแกม เฮ้ยอย่าพูดอย่าพูด
ปั๊มอ๋ออ๋ออ๋อ
เอาดีครับ
สวัสดีครับคุณลูกค้ารับอะไรดีครับ
พอดีว่าผมอยากได้เอพิโซด2ช็อตนะครับพอจะมีให้ไหมครับ
มึงเห็นว่าร้านเรามีอะไรบ้างไหมอะมึงเห็นไหม
โลโก้
มึงเห็นไหม
โลโก้ปิดปรับปรุง
มีแบบพู
ไอติมมีไหนไอติม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เออฮาวีรถจะหายเอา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 
เติมน้ำมันเติมน้ำมันไปเติมน้ำมัน หายหาย
อะไรดิยังเรายังสำรวจไม่หมดเลย
เฮ้ยไปวัดกันไปวัดกันโอ้ทำไมกูเดินอย่างนี้เนี่ย เติมน้ำมันกันเติมน้ำมันน้ำมันจะหมดเฮ้ย
เติมน้ำมันเติมน้ำมัน
เติม
น้ำมันจะหมด ไอ้
น้ำหมดจะมัน
ไปเติมน้ำมันให้หน่อยดิ
ไอเดียดีต้องมาเติมน้ำมัน ทำไมกูเลื่อนจังวะเอ้ยดูดิเลยกูจะไปไวกว่ารถด้วย
เออเฮ้ยเติมน้ำมันให้กูก่อนดิ
โอ้จ้า โอ้ไหลกูไหลเป็นน้ำแข็งเลย เอาไปจะมองกิ่งอะ
เติมน้ำมันให้กูก่อน
มันเอาไปจะมองกิ่ง ได้ เอาอะไรครับ
เอาดีเซล
เอา ดีเซลหรือว่าจะเอา96
เต็มถัง
95 90 900 112เอาอะไรพี่
เอาดีเซลเต็มถังครับ
ได้ครับรถมึงสีแดงไม่รู้อันไหนเอาสีแดงฮะ ลากไม่ได้ลากมันลากไม่ได้อ่ะกดไม่ได้ช่างแม่งไปเถอะ
เอา เอาไป เฮ้ยนี่ไงเจอแล้ว
ไหน
อ๋อเฮียกูว่ามันเปิดแมป้ได้เนี่ย
โอ ไอ้เชี่ยกูตีพระไปดูดิ
โอ้นี่ไง
เฮ้ยพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พระพุทธรัตนตรัยเนี่ยพระเออแหละ อุ้ย
ตึ้ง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 
หัวไหล
ตึ้ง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 เอ้ย
อ่ะ เดี๋ยว กูจะนั่งไงกูจะนั่งไงกูจะแบบ ไอ้เหี้ยมันนั่งไม่ได้กูจะไหว้พระ อ๋อใหญ่มากๆครับใหญ่มากๆทำอะไรวะ ที่นั่งของสงฆ์มึงอย่าไปนั่ง อะไรไม่ได้เลยเหรออะไรวะ ไหว้พระไม่ได้ไม่หนุกเลย เฮ้ย ไอ้เพื่อน <laughs> นายก็รู้ได้คืออะไร เนี่ยตะวัน อันนี้เขาเรียกอะไร
เนี่ยกุฏิเอ้ยไม่ใช่อะไรวะเมน
นี่กูตีอ่ะนี่พระอยู่ตรงนี้อ่ะไอ้สัส
พูดผิดพูดผิดไอ้พูดผิดไอ้
คืออะไร
เมนเมนเผาศพ
ไม่ใช่ไอ้เหี้ย
อ้าว รู้เรื่องอะไร
เนี่ยเขาเรียกโรงทำอาหาร เขาจะเอาหมูเข้าไปอบ
อ๋อ
เคยเห็นว่าหมู
เอาตัวมึงเข้าไปอบนะ
หมูอะไรนะหมูหันน่ะหนังกรอบๆอ่ะกรุบกรับกรับ เป็นไงวัดเขา
อืมแต่ตัวกูก็ได้แบบอืม
อัปชวองกิ่งไม่ได้กันกินเวอร์กิ่งเฮ้เปลี่ยนแบบเลยสัตว์ โอเคสวัสดีกันด้วยนะครับตอนนี้เราอยู่ในเกม camping เกม backpacking simulator backpacking เฮียสักอย่างหนึ่งตอนนี้ผมได้รับเพลงตีลิขสิทธิ์ 1A นะครับขออนุญาตปิดไมค์แต่เพียงใด คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมเจอสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าบิ๊กฟุตนะครับเขาอยู่ข้างนอก
ครับ
ตัวดำๆ เขาพยายามจะล่าผมนะผมต้องทำการแอบ โอ้มันวิ่งมาหาผมนะครับท่านผู้ชมช่วยผมด้วยมันวิ่งตามผมมาอ๋อคุณด้วยครับช่วยด้วยครับนักปีนเขานักตกปลาแล้วก็
เออ
camping girl มารถมึงมันกระจอกรถกูดีกว่า โอ้ยมึงเอารถกูลงทำไม ไปเร็วไปเร็วไปเร็วโอ้รถมึง้เลยแสงได้อะ
เย
ไปเลยครับคุณตะวัน
ไม่อยากขับอ่ะ
รถตู้เนี่ยรถตู้เนี่ยมึงก็เอารถตู้ไปดิ อ้าว
เฮ้ย
ล่วงขารถแน่มึงล่วงขารถแน่
โอ้โห อย่า โอ้ย
เนี่ยรถบ้านเนี่ยรถบ้านเนี่ยเราปีนเขาตรงนั้นเสร็จเราเป็นรถบ้านกูเหลือโค้งไอ้เนี่ย เฮ้ย แหม ชนไม่ชนไป เลยนะไปเดี๋ยวไปไหนไปตั้งแคมป์ตรงนี้ไหมเนี่ยเดี๋ยวกูพาไปอะตรงเนี้ย
เอออย่าอย่า
เอาตกแบบว่าตาจากโมตกแบบได้ด้วยเหรอไอ้เหี้ย ไอ้รถช้าว่ะรถ
ไปไหนดีอะใต้ตั้งตรงน้ำตกเลยไหมตั้งในน้ำตกเลย
มึงช้าว่ะ ฟังเร็วตื้อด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 ื้อ
โอ้ย
ดื้อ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 ไปฟังเพลง
ในบ้านใครวะบ้านใครวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโชน
ขายไอติมไอติมมาส่งแล้วเปิดเพลงติดลิขสิทธิ์ เออเพลงโคตรมันเลยเหี้ยตื้อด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 ื้อ
เฮ้ยนี่ตั้งแคมป์ตรงนี้แหละเฮีย
ดื้อปิดแม่งเลย
อ่ะกูรู้ละ ตั้งตรงนี้แหละเอ
ตกการนี่เลย
สุดยอด
แฟนตาซีสัสๆเลย
เออ
นี่ไงกูไม่ต้องมีเต็นท์หรอกแต่กูมีรถของกูนะ
ฮะ โคตรเหี้ย
เนี่ยรถบ้านไหน
มันตั้งตรงนี้ได้ไหมวะกูอยากตั้งวะ
สร้างไงวะ
ตั้งเลยไหมวะ
เอาวางเต็นท์ก่อนนี่ไง เต็นท์มันก็ตั้งไม่ได้ตรงเนี้ย ตรงเนี้ยเป็นพื้นที่ของห้ามอ่ะมันเป็นเนินมากเกินไปเว้ยบ้านไม่สามารถ ทนกับ logic ที่ไม่สมบูรณ์ได้เว้ยไม่ต้องใช้พื้นเรียบ
โอ้ยขึ้นเขาดีกว่าไปตั้งแคมป์บนเขาดีกว่า
ฟ้าร้านไอติมเปิดแล้ว
อ้าว
อย่าชนกูดิ
ก็ลง ขึ้นไม่ได้
ถอยหลังถอยหลัง
เข้าได้แต่ออกไม่ได้
ถอยหลังเป็นไง ฟังเพลงอ่ะฟังเพลงอ่ะ ตื้อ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 
เฮ้ย เฮ้ย
เอาทีม
เออ
ฟังเพลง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  มีเพลงสามแบบเลยนะเว้ยรถไอติมอ่ะ
โอ้ย
โคตรมันอ่ะ โอ้ไม่ตอนนี้เสียงโคตรแตกเลยเราแบบ
โอ้รถดิฟเองโอ้โอ้โอ้
ไอ้มึงฟังเสียงรถกูเสียงโคตรโลกว่าที่เลย
มึงดูล้อกูดิ
เสียงแบบแตกเลย
มึงดูรถกูดิอ๋อ มึงดูรถกูดิ
เอารถขึ้นรถกูไว้แบบ
โดนเกินกีด
เอารถไอติมซื้อไอติมมาเดี๋ยวกูขายให้ เดี๋ยวกูขายไอติมให้ถ้าจำไม่ผิดต้อง
เออ
F
อ๋อรถถอยหลังเองเฮียรถถอยหลัง
อีมิงอีมิงอยากขับรถกูอีมิง อีมิงออกไป อีมิง
นี่กูไม่ได้อันนี้กูไม่ได้กดเลยนะกูไม่ได้กด
อีมิง
กูไม่รู้ไม่ได้กด
มึงกดอะไรนี่ เฮ้ย มีคนมาตั้งแคมป์แถวๆนี้ป่ะสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ยเฮ้ยกูกูหมุนเลยเหี้ย ทำเหี้ยอะไรเนี่ย
ไอ้กูขับเองกูขับเอง
อันเนี้ยนะเออเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูนั่งหลังเดี๋ยวกูนั่งหลังซ้อนนี่สกอยเหี้ย
ไปไปไป
เราไปตั้งแคมป์ที่ไหนดี
นี่นี่นี่เห็นบ้านอันนี้ปะอะไรวะเนี่ย
อะไรอะ วงคืออะไรจากวงเฮ้ยเฮ้ยคุณผู้หญิงเขาโอ้โหเซียนมึงดูซ้ายขวาซ้ายขวา
เฮ้ย อ๋อ
AD AD อะ
ไก่โกแฟส
ขึ้นไปข้างบนนี่ซ้ายมือเนี่ย
อยากขึ้นเขาอ่ะอ๋อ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 
เอออ๋อมึงลงเขาอ่ะมึงบอกขึ้นเขาแล้วมึงจะลงทำไมเอ้ยรถลอยได้
โอ้ ขึ้นเขายังไงอะขึ้นเขาทางไหนอะมันมีทางไหนที่ขึ้นเขาได้บ้างอ๋ออ๋ออ๋อ
อ๋อ วิ่งเอาไหมไอ้สัตว์
โอ้
กูว่าต้องลงแล้วอ่ะ
เลยเลยเนี่ย
ขึ้นไปดี เนี่ยแหละเออทำตั้งลำดีๆ
ไม่รู้
เอ้ย เอ้ยเอ้ยอย่าลงอย่าลงอย่า เฮ้ยนี่ไงกดลอยรถลอย
เอ้ย
เออ
เออได้สักทีเอ้ย
เออ อย่า กูขับไปเพื่อน อย่า
ไม่กูอยาก
เด้งอย่า
เฮ้ย
กูลงเลย ไปสู่เป้าหมายเขาแดงเดือด
โอ้ย
ให้กูขับเฮ้ยอะไรอะทอร์เนโดฟอร์ม
ทอร์นาโด
อะไรเหรออยู่ไหนอะ
ไหนไหนทอร์นาโด
แหลกกูแหลกกูบอกเลยรอเตรียมตัวรับแรงกระแทก
เฮ้ยนี่ไงทอร์นาโดเลยไงเห็นไหม
ไปดิไหนไม่เห็นกูแหลกกูปรับกราฟิกหนึ่ง ไปดิอยู่ไหนวะ
เฮ้ยน้ำนะ
โอ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรอย่า
อ้าวที่ไหนอ่ะ
เอากูล่วงแบบเอา ขับรถอยู่ดีๆก็ล่วงแบบไปเยี่ยมึงข้าวตาบ้ากูดิเฮ้ยเพื่อนมีคนมีปีกป่ะ เขาคิดว่าเขาเท่มากเลยวะเนี่ยมาดูดิ สายเติมป่ะสายเติม โอ้ช่วยกูทำเหี้ยอะไร
หมดขยี้หมดขยี้
ไอ้มึงดูนะเว้ยมึงดูนะเว้ย มึงดูนะเว้ยมึงดูนะเว้ย เนี่ยเดี๋ยวกูทำอะไรให้ดูเลย
ทำไม
นี่ คิดว่าบาร์เฟี้ยวไว้สัส
ฮะ
ฮะ
โอ้ย
คิดว่าบาร์เฟี้ยวไว้เป็นการแบบโชว์บาร์อะไรอะ ยังไงเข้าบ้านกูใช่ไหมเข้าบ้านกูเสร็จเลยกูเก็บใส่กระเป๋าเลย
โอ้
กด E หาย ไปมาแค่นี้แหละกูมาแค่อวดเลยแล้วก็ไปละ
เอ้ย มาผิดทาง
เฮ้ยมึงเห็นเพื่อนอะไรไหม
เอาตกไปแล้ว
หนักกว่าเราอีกที
เอ้ยเอ้ยแต่ทางที่เราไปอันนี้คือ volcano canyon เราจะไปไหนดี
ไปทางนี้อ่ะได้ไม่ใช่เหรอดูเส้นเนี่ยได้
แคนยอน อันนี้แคนยอนไงแต่ถ้าเกิดขึ้นเขาไปเกี่ยวไป volcano
ภูเขาไฟ ตั้งเต็มบนภูเขาไฟ
เออเดือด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 โอ้
เดี๋ ยวค่อยไปเดี๋ยวค่อยไปเดี๋ยวค่อยไป วงอะไรวะบนหัวเราอะวงอะไร
อะไร โซนิกเลยเฮีย
วงแบบเครื่องบินป่ะเอ้ยอาจจะมีเครื่องบินนะเว้ยเกมเนี้ย
มีดิ
store ไหนมันมีแต่ car มันไม่มี airplane มันไม่มี plane ให้กูแล้วทำไมรถกูมันซื้อได้2 คันมี2 คัน
มันเป็นอันนั้นไม่ใช่เหรอที่มันเป็นเครื่องร่อน
เออ เครื่องร่อนไง เดี๋ยวดูเกียร์ปั๊บ เออนี่ไง
ไม่แคนยอนมันมืดจังวะ
เนี่ย
อ๋อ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  อ๋อ
<laughs>
เอาตกแล้ว
เป็นไรอ่ะ ทำไมกูยังอยู่บนรถอ่ะมันคือว่ากูอยู่บนรถอ่ะ
เออ ไอเดี๋ยวเมื่อกี้กูนึกว่ามันเป็นทางอยู่มันมืดจนกูมองเลยไม่ออก
เราต้องขึ้นไปตั้งแคมป์ข้างบนด้วย มันจะมีบอกจุด spawn รถอยู่ซึ่งอยู่ไหนวะอยู่โหต้องวิ่งขึ้นไปเส้นเนี้ยเส้นเนี้ย เฮ้ยกูลองอะไรนี่นะ โอ้โคตรไวอ่ะมาช่วงจริง
เอาป่ะ
เอา
ได้วิธีใหม่ละเกียร์ไป
รถไม่ต้องมี ไม่ต้องมีรถกูบอกเลย เฮ้ยช้ามอ่ะเฮ้ยกูบินส่งมากโอ้ มาตั้งแคมป์ก่อนเราหาจุดดีๆก่อนตั้งแคมป์อ่ะ
ตรงนี้เลยไปนี่ไปเรียบร้อย
คิดว่าเท่มากกว่าไอ้สัส <laughs> บ้านกูใหญ่กว่าอ่ะ เป็นไงบ้านกูดีกว่าใหญ่กว่าแข็งแรงกว่าทุกอย่างเนี่ยหมาป่ามาเนี่ยจมดินได้ด้วยสัส
โอ้ย
เออมันจมดินมาดูข้างในบ้านนี่ โคตรโล่งเลยไม่มีเหี้ยอะไรเลยสัตว์บ้าน 5,000 มัชเมลโล่ มึงรู้จักชนเผ่ากินคนไหม
อืม
<laughs> แล้วโคตรหลอนเลยเหี้ยมึงดูหน้ากูดิ เรื่องแสงไอ้เหี้ย ว่าเราต้องแบบจัดแจงพื้นที่ตั้งแคมป์ก่อน
อ่า
ไหนกูดูของแต่งกูดิ เฮ้ยศาลาเนี่ยที่นอนมึงก็รู้ว่าต้องทำยังไงเว้ย วางตรงนี้ <laughs> เนี่ยเวลานอนก็นอนนี้ นอนตรงนี้ เอ้าที่นอนมีให้นอนทำไมมึงนั่งวะ โอ้ไม่สมจริงเลย
ไม่เหมือน Free Fire เลย
<laughs> 108หน้า เฮ้ย เพื่อนมานั่งชิงชบาเร็ว
อืม
มึง
ไม่ได้
มาบูทให้กูหน่อยมึงมาโยกให้หน่อยโยกให้หน่อยมาโยกให้หน่อยโยกให้ผมหน่อย นะเออโอ้โหอันตรายถึงชีวิตเลยเหี้ยโอ้โห เออเดี๋ยวกูทำให้มึงเดี๋ยวกูทำให้มึง
เฮ้ย
ไปเลย โอ้โคตรโอ้จะเป็นเด็กที่ล่วงอะไรเงี้ยว่าฆาตกรหนังฆาตกรสัส
เออ
หัวทิ่ม โอเคหลังจากที่เราเก็บเสบียงทุกอย่างเข้ารถเข้าตัวที่เราจะเก็บเราจะไปสร้างบ้านที่อื่นต่อกันนะครับไปเลยดีกว่าคุณซันนี่ เหมือนจะมีทางอยู่นะ นี่ไงขึ้นตรงนี้ไป
ไปเลย let's go
นั่งรถดีๆดิเย็ดแม่
ตือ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 
โอ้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  นี่รถเลยไอ้มึงเต้นไงวะโอ้ยโอ้ย ขึ้นไปดิวะ
โอ้เข้าใจหรือยังเข้าใจกูหรือยัง
ไหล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  นี่รถหรือเฮียอะไรทำไมมันไหลอย่างนี้วะ เฮ้ยนี่ไงโ
เออเฮ้ยอะไรเฮ้ย
อเคสบายแล้ว
เอออ่ะเอาดิ กูพร้อมแล้วอ่ะ
ขอมา ขอมากูจ่าย เร่งความเร็วแบบเต็มพิกัดเลยนะ โอ้เอาโอ้โหโอ้อันตราย
โอเคอุ้ย อย่า
ขอจัดลำดีๆไง ขับรถ simulator เอ้ยนี่ไง ขึ้นมาขึ้นมาโอ้ยสายสายรถสายโอเคโอเค
เฮ้ย ไม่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 
ไปเล ย ว้าวไม่ตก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  โอ้
เฮ้ย
ย แล้วเทสใหม่แล้วเทสใหม่ โอเคครับตอนนี้เราก็มาอยู่บนภูเขาที่สูงที่สุดในเกมนี้กันแล้วนะครับก็เป็นวิวที่สวยมากเลยผมจะพาดูนะครับเป็นไง นี่ นี่ บ้านหลังเบ้อเร่อเลยหน้าเขาที่สูงที่สุดนะ เป็นไง จัดฉากดีๆนะ
เออ
หันมาอีกทีหันมาข้างหลัง
เออ
จุดสปาเลยสัตว์